โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby .com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นอยู่ในเกม Dream League Soccer 2022 เหมือนเดิมนะครับผม โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีอัพนักเตะใน Dream League 2022 นะครับผมนะว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้นักเตะการ์ดดำนะครับต้องทำยังไงนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนดูจนจบคลิปเลยนะโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคมาเริ่มวิธีแรกกันเลยดีกว่านะครับผมให้เราเข้ามาที่ทีมของเรานะครับ จากนั้นนะครับผมวิธีที่1นะครับที่ผมจะสอนก็คือ วิธีนี้นะมันจะอัพนักเตะแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับผมก็คือ เราสามารถอัพนักเตะแล้วสามารถแข่งไป2แมตช์นะครับค่าพลังจะหายไปนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสมมุติให้ดูนะครับว่าผมจะอัพเนย์มาร์นะตัวนี้ ผมจะอัพเนย์มาร์นะครับ สังเกตที่ stat นะครับตอนนี้เนย์มาร์ผม88เท่านั้นนะให้ทุกคนนะครับสังเกตที่มุมขวาล่างนะขวาล่างสุดเลยนะข้างล่างนะ โอเคตรงนี้นะครับก็จะเป็นการอัพนักเตะแบบชั่วคราวนะครับทุกคน มันบอกว่า เราอัพนักเตะไปแล้วนะครับเราจะใช้ได้2แมตช์เท่านั้นนะสมมุติว่าผมเล่นครบ2แมตช์อย่างนี้นะ จากผมอัพเพิ่ม1นะครับผมจาก88เป็น89อย่างเงี้ย พอเราเล่นครบ2แมตช์มันก็เหลือจะ88เท่าเดิมนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองอัพให้ดูนะผมจะอัพแค่1เท่านั้นนะ บวก1นะครับทุกคนตอนนี้เนย์มาร์ผม88นะผมจะบวก1เสีย5เพชรนะแล้วก็อันที่2นี่8เพชรเอ้ยผมกดผิดแย่แล้ว โหทุกคนนี่ครับผมก็จะเป็น90แล้วนะเนย์มาร์ผมนะครับผมเพราะว่าผมไปบวก2นะเมื่อกี้กดผิดโอ้โหนี่ครับมันก็จะขึ้นบอกว่าตอนนี้เราบวก2นะแล้วก็มันจะกำหนดให้เราเล่นได้แค่2แมตช์เท่านั้นนะสำหรับการอัพแบบนี้นะครับทุกคนตัวไหนอัพแล้วก็ไม่สามารถอัพเพิ่มได้ด้วยนะทุกคน ตรงนี้นะครับผมเนี่ยถ้าเราอยากอัพแบบไหนนะครับทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยนะถ้าบวก3ก็10เพชรนะครับทุกคนแนะนำนะครับผมให้ อัพไปเล่น ในโหมดออนไลน์หรือว่าจะแข่งกับเพื่อนนะครับผมตรงนี้ก็สามารถมาอัพได้นะก่อนแข่งอะไรอย่างนี้นะทุกคน โอเคไม่แนะนำให้อัพบ่อยนะทุกคนเพราะว่ามันจะ เสียเพชรโดยเปล่าประโยชน์นะครับทุกคนเพราะว่าเล่นได้แค่2แมตช์เท่านั้นนะวิธีนี้ โอเคครับผมมาดูวิธีต่อไปเลยนะครับผม วิธีแรกนะครับเราต้องกดนักเตะใช่ไหมแต่วิธีนี้นะครับผมก็คือการอัพถาวรนะครับอัพถาวรไม่ต้องกดนักเตะนะครับเพราะว่าการอัพแบบถาวรนะมันจะสุ่มนักเตะให้เรานะครับผมเราไม่สามารถเลือกตัวนักเตะได้นะครับ โอเคให้เรากดไปที่มุมขวาล่างนะครับผมไม่ต้องแตะนักเตะตัวไหนเลยนะ ให้เรากดมาที่มุมขวาล่าง จากนั้นนะครับทุกคนตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้สังเกตนะครับผมสีฟ้าๆทางด้านซ้ายมือนะมันจะมี3แถบตรงนี้ใช่ไหม โอเคผมจะมาบอกนะครับว่าอันแรกคืออะไรนะที่มันเป็นรูปนกหวีดนะตรงนี้นะครับมันจะอัพเป็นพวก การครองบอลนะครับทุกคนครองบอล แล้วก็มี การ ยิงประตูนะครับผมยิงประตูแล้วก็ การเข้าปะทะนะครับผมการเข้าปะทะแล้วก็การส่งบอลนะตรงนี้ สำหรับอันแรกนะครับผมส่วนอันที่2นะครับผมอันที่2ก็ น่าจะเป็น ความอึดนะครับผมความอึดนะ ตรงนี้แล้วก็อันที่2นี่น่าจะเป็นความแข็งแกร่งนะครับทุกคนแล้วก็สปีดความเร็วนะทุกคนตรงนี้นะ โอเคใครอยากได้ความอึดความแข็งแกร่งความเร็วอย่างเงี้ยนะครับผมให้ เรามาตรงกลางนะเป็นรูปแบบนัมเบลอะไรอย่างนี้นะทุกคนส่วนอันที่3นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้รักษาประตูล้วนๆเลยนะตัวนี้ก็เป็นข้อดีนะครับใครอยากได้ประตูเหนียวๆก็ มาอัพตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้จะเสียเพชรนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับผมสุ่มนักเตะนะ ตรงนี้ใครแบบมีเพชรนะครับผมก็สามารถมาอัพได้เลยนะตรงนี้นะครับผมมันจะไม่มีวันหมดอายุนะครับมันจะไม่มีวันหมดอายุนะครับเราอัพไปได้เท่าไหร่ก็คือได้เลยนะไม่มีวันหมดนะครับผม ถ้าอันแรกเนี่ยมันจะเป็นรายแมตช์นะครับทุกคนแต่ตัวนี้อัพถาวรนะ โอเค ส่วนวิธีที่3นะครับทุกคนวิธีที่3ก็คือใครที่ไม่มีเพชรนะครับแต่มีเหรียญนะใครที่มีเหรียญเยอะนะครับให้เรากดย้อนกลับไปนะครับจากนั้นแนะนำให้ไปซื้อนักเตะนะครับเพื่อมาอัพนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราซื้อนักเตะมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน ผมจะซื้อกอนเต้เลยแล้วกันนะครับทุกคนรวยเอ้ยไม่ใช่ละ โอเคเอาตัวนี้แล้วกันนะครับผม ตัวนี้ 1,600 เลยนะโอเคผมจะซื้อมา1ตัวนะครับ โอเคโอ้ยมีฉากเปิดตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวดูสักหน่อย อ้าวหายเลย ฮัลโหลนักเตะนี่มาแล้วครับ โหเปิดตัวนักเตะทีมชาติใหม่ <laughs> โอเค เมื่อผมซื้อมาแล้วนะครับทุกคนให้เราสังเกตที่มุมขวาด้านล่างนะ มุมขวาด้านล่างนะครับผม ผมจะกดเข้าไป จากนั้นนะครับผมเราต้องเลือกนักเตะที่เราซื้อมานะครับ เพื่อไปย่อย ทำเป็นการ์ดอัพนักเตะนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับผมก็ มันจะมี2 choice ให้เลือกนะครับ ระหว่าง การอัพแบบ การยิงประตูนะครับผมการครองบอลหรือว่าความเร็วความอึดนะ ตรงนี้ซ้ายขวานะครับ ถ้าใครอยาก ให้แบบ การ์ดตัวนี้นะครับ เป็นการจบสกอร์หรือว่าครองบอลก็ให้เลือกทางซ้ายนะครับผมใครอยากได้ความเร็วความอึดนะครับ ให้เลือกฝั่งขวานะ ตัวนี้ผมก็อยากจะ เอาแบบ ยิงประตูแล้วกันนะครับผมก็เลือกนกหวีดนะ ฝั่งซ้ายอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็กลับไปดูนะครับผมหน้านักเตะนะครับ ตรงนี้มันจะมีโชว์บอกว่า1นะครับผมตรงนี้ นะครับผมจากนั้นนะครับผมเราสามารถนะครับผมใช้ได้เลยนะครับผมเมื่อเรากดใช้นะ มันจะสุ่มนะครับผมนักเตะ ค่าพลังนะครับ มาดูว่าผมจะ ได้ตัวไหนนะครับผม เพื่ออัพพลังอ๋อตรงนี้ก็ จะเพิ่มแบนเดโรซิลวานะครับ ตรงนี้มันจะเพิ่ม การยิงประตูกับการส่งบอลนะครับทุกคน โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการอัพนักเตะ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ ให้ทุกคนแบบซื้อมาหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็มาอัพทีเดียวอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับทุกคนก็ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นการ สอนอัพนักเตะแบบเบื้องต้นนะครับ ทุกคนก็ใครที่ อยากอัพนักเตะนะครับผมก็สามารถไปหาเพชรหรือว่าซื้อนักเตะเพื่อย่อยเป็นการ์ดอัพได้เลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ